นายแพทย์อรรถพรนะครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะวันนี้เนี่ยจะมาพูดใน topic เรื่องของการทำตาสองชั้น ในกรณีของที่มีหนังตาตกนะครับแต่ว่าไม่ต้องการที่จะกรีดเก็บหนังตานะครับเรามาดูอันนี้จะเป็นปกติแล้วเนี่ย <coughs> ที่ทำตาสองชั้นนะครับหรือว่าตัดหนังตาตกเนี่ยเราจะเข้าไปทำ3อย่างหลักๆด้วยกันนะครับ1ก็คือตัดหนังตา เป็นการตัดยกหางหงส์ก็คือว่าในส่วนนี้นะครับในส่วนนี้เราก็ยกขึ้นมาสูงขึ้นนะครับอันที่2ก็คือว่าเอาไขมันออกนะเพราะบางคนเนี่ยมีหนังตาตกแล้วก็มักจะมีไขมันตกลงมาพร้อมกันด้วยนะครับอันที่3ก็คือเข้าไปเซตชั้นตาว่าเอาชั้นตาสูงประมาณไหนนะครับ เรามาดูว่าในกรณีนี้จะเป็นกรณีที่ไม่เหมือนทั่วไปก็คือว่าต้องการทำแค่อันล่างอย่างเดียวสีเขียวที่ว่าติ๊กถูกตรงนี้นะครับก็คือว่าเซตชั้นตาอย่างเดียวนะแต่ว่า2อันบนก็คือไม่ต้องการกรีดยาวเพื่อที่จะเก็บหนังตาและบวกลบในการที่จะเอาไขมันออกนะครับอันนี้เนี่ยเขาเรียกเป็นการทำแบบ ทำตาสองชั้นแบบเซตชั้นตาแต่ว่าไม่มีการกรีดยาวให้เห็นนะครับซึ่งจะเหมาะกับคนที่1นะครับ ไม่ต้องการมีรอยแผลก็คือว่ากังวลเรื่องแผลมากนะครับแต่ว่าต้องการที่จะแก้หนังตา ที่มันตกลงมานะครับแต่กรณีจะมาให้ดูนิดนึงว่าถ้าหากว่าเราไม่กรีดเก็บหนังตาเนี่ยผลที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับอันนี้จะเป็นรีวิวที่2เดือนนะครับอันนี้ก่อนทำจะสังเกตว่าอันนี้คือส่วนของหนังตาที่ตกลงมานะครับนี่คือส่วนของหนังตาที่ตก ทั้งสองข้างเลยนะครับจริงๆคิ้วอันนี้เริ่มมีตกละนะครับเพราะว่าคิ้วในส่วนนี้นะครับในส่วนคิ้วเนี่ย จะอยู่ระดับพอดีกับขอบกระดูกนูนๆของกระดูกเบ้าตาเรานะครับซึ่งถ้าคิ้วตกก็ทำให้ช่องระหว่างตากับคิ้วตรงนี้เริ่มแคบนะครับในกรณีนี้อาจจะต้องมี option ในการยกคิ้วเข้าไปด้วย มาดูเรื่องของตานะครับในกรณีของเคสนี้เนี่ยสมมุติว่าคนไข้บอกว่าไม่ต้องการกรีดหรอกนะครับแต่ว่าต้องการแก้เรื่องของหนังตาตกแล้วก็ให้มีรอยแผลนิดนึงนะครับดูธรรมชาติเน้นเลยนะครับเน้นที่ให้ดูธรรมชาตินะครับธรรมชาติเลยก็คือว่าไม่ให้เห็นเลยล่ะว่าทำมาหรืออะไรเงี้ยนะครับนะซึ่งอาจจะมีที่ใช้หรือว่ามีความนิยมในบางคนนะครับในเกาหลีในบางที่อาจจะมีความนิยมแต่ต้องบอกนิดนึงก่อนว่าไม่นิยมเท่าการกรีดยาวนะครับอันนี้เนี่ยจะมาให้ดูเป็นเคสตัวอย่างว่าถ้าเราทำเฉพาะการเซตชั้นตาโดยที่นะครับไม่มีการกรีดเนี่ยผลหรือ result ออกมาจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนนะครับอันที่2อันนี้จะเป็นการอันนี้เรากลับมาดูรูปในการทำผ่าตัดนะครับในการทำผ่าตัดเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการ อันนี้จะเป็นการ ก่อนทำจริงๆแล้วเนี่ยเราจะให้คนไข้นั่งก่อนนะครับแล้วก็เราต้องดูตอนนั่งเพราะตอนนั่งเราจะเห็นตอนที่หนังตาตกนะครับแล้วก็มีการ marking หรือมีการดูว่าเราจะทำเซตชั้นตาสูงประมาณไหนนะครับโดยการที่เราจะวัดจากขอบขนตาอย่างตรงนี้นะครับอย่างเช่นตรงนี้สมมติว่าเอาสัก6มิลนี่เป็นเลข6นะ6มิลอะไรเงี้ยนะครับหรือ7มิลหรือ8มิล นะอันที่2ก็คือว่าเราก็ มีการ marking ไว้ว่า marking จุดที่1นะครับจุดที่2แล้วก็จุดที่3นะเป็นจุดที่เราเข้าไปเซตชั้นตานะครับโดยที่ไม่มีการกรีดตานะครับไม่มีการกรีดตาเนาะอันนี้เนี่ยจะเป็นรอย marking เฉยๆแต่ว่าไม่มีการกรีดนะครับเรามาดูว่าย้อนกลับมาดูรูปรีวิวของจริงว่าถ้าหากว่าหลังทำอันนี้อยู่ที่ประมาณ2เดือน 2 เดือนจะสังเกตว่าหนึ่งที่เห็นได้ชัดๆเลยคือธรรมชาตินะครับธรรมชาติเลยนะครับด้านข้างอาจจะยังเห็นว่ามีตกอยู่บ้างตรงนี้ตรงส่วนนี้ตกอยู่บ้างเนื่องจากว่าไม่ได้กรีดยาวไปนะครับแต่ว่าสังเกตว่าชั้นตาเนี่ยดูเล็กธรรมชาตินะครับเมื่อให้หลับตาจะสังเกตว่ารอยเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับไม่มีรอยด้านข้างด้วยไม่มีรอยด้านข้างไม่มีรอยด้านข้างไม่มีรอยด้านข้างคือว่าพูดง่ายๆว่าไม่มีรอยกรีดเก็บ หางหงส์อะไรนะครับแต่ว่าอาจจะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะที่ว่าเป็นจุด3จุดนะเป็นจุด3จุดเพื่อที่จะเป็นจุดที่เข้าไปยึดชั้นตานะครับก็ อันนี้จะมาให้ดูว่า result นะครับหรือว่าผลที่ออกมาในเคสที่เลือก แบบทำตาสองชั้นแบบที่ไม่กรีดหรือว่าเขาเรียกเป็น non invasive ก็คือว่ากรีดเล็กๆแหละนะครับโดยที่ไม่มีการเก็บหนังตาผลที่ออกมาเป็นอย่างไรนะครับข้อดีก็คือดูธรรมชาติแต่ข้อเสียคือว่าอาจจะมีหนังตาตกไว